ข้อสังเกตลักษณะของสมาสแต่ละประเภท กรุงเทพตับ กัมมธารยะ ทิคุตัปปุริสะ ท็อป ทวันทวะ อภยีภวะ พหุพี กัมมธารยะ บทนามทั้งสอง มีวิภัตติและวจนะเสมอกัน วิเสสนะบุพบท ตัวขยายอยู่หน้า มหันโตปริโส มหาปุริโส บุรุษใหญ่ วิเสสนุตตรบท บทขยายอยู่หลัง สัตโตวิเสโส สัตตวิเสโส สัตว์วิเศษ วิเสสะโนพยบท คุณนามสอง ควบได้จะศัพท์ วิเคราะห์แปลว่าด้วย ในสมาสแปลว่าทั้งทั้ง สีตัญจะ สมัตถัญจะ สีตะสมัตถังฐานัง ที่ทั้งเย็นทั้งเกลี้ยง วิเสสะโนปมาบท มีบทวิเศษณะเป็นอุปมาประกอบด้วยอิวาศัพท์ มีคำแปลว่าเพียงดัง อุปมา บุพบท กากะอิวะสูโล อิวะคู่ศัพท์หน้า กากะสูโลนโล คนกล้าเพียงดังกา อุปมานุตตรบท นโลสีโห อิวะ อิวะคู่ศัพท์หลัง นรสีโห นรเพียงดังสีหะ สัมมะภาวนะ บุพบท บทหน้าประกอบด้วยอิติศัพท์ มีคำแปลว่าว่า บทหลังเป็นนามนาม สัตโต อิติสัญญา สัตตสัญญา ความสำคัญว่าเป็นสัตว์ อวทรณะบุพบท บทหน้าประกอบด้วย เอวะศัพท์ มีคำแปลว่า คือ บทหลังเป็นนามนาม พุทโธ เอวะรัตนัง พุทธรัตนัง รัตนะ คือ พระพุทธเจ้า ณบุพบท มีนะศัพท์เป็นบทหน้า มีคำแปลว่า มิใช่ ไม่ใช่ เป็นหาไม่ได้ ไม่เป็น บทหลังเป็นนามนาม นะมนุสโส อะมนุสโส แปลงนะเป็นอะ อยังสัตโต สัตว์นี้มิใช่มนุษย์ ทิคุ บทหน้าเป็นปกติสังขยาหนึ่งถึงเก้าสิบแปด บทหลังเป็นนามนาม สมหาร ตโยโลกาติโลกัง โลกสาม อสมาหาร จัตตัสโส ทิสสา จตุทิสสา ทิศสี่ทั้งหลาย สมาหารคือการรวมเนื้อความให้เป็นเอกวจนะ นปุงสกลิงจะเหมือนกับตัวอื่นทั้งหมด เช่น ทวันทวะ สมาหารก็หลักเดียวกัน เป็นเอกวจนะนปุงสกลิงเหมือนกัน แต่ทิคุอาสมาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นปุงลิงอิทธิลิง เช่น จตุทิสา เป็นอิทธิลิง กัญญากัญญโยกัญญา ตัปปุริสะ บทหน้าเป็นนามนาม ลงวิภัตติตั้งแต่ทุติยันสัตถมี มีคำแปลอายตนิบาตซึ่งสู่ สังสาเรทุกขัง สังสาระทุกขัง ทุกในสงสาร มัชเชโลปะ แปลว่าลบตรงกลาง อเสนะ นิยุตโต ละโถ อัสสละโถ ลดเทียมแล้วด้วยม้า มีคำแปลว่าด้วย มีคำแปลว่าใน เป็นอายตนิบาตซึ่งสู่ เป็นต้น ทวันทวะ นามนามสองบทขึ้นไป ควบได้จากศัพท์ในวิเคราะห์แปลว่าด้วย ในสมาแปลว่าและ สมาหาร ปัตโตจะจีวรัญจะปัตตจีวรังบาตรและจีวร อาสมาหาร สารีปุตโตจะโมคคัลลาโนจะสารีปุตตะโมคคัลลานา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งหลาย ปุเพกเสสะอหะอสมหาละ สารีปุตโตจะโมคคัลลาโนจะสารีปุตตา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งหลายสองตัวนี้แปลเหมือนกัน ตรงนี้ลงคำเดียว คนนี้ลงนาเหมือนกัน ลงชโนชนานะลงพหุ ส่วนตัวนี้ลงปัตตจีวรังกุลังกุลานิอภยีภาวะ ในบทสมาสบทหน้าเป็นอุปสรรคนิบาตแปลบทหน้าก่อนบทหลังเป็นนามนาม บทสมาสเป็นนปุงสกลิงเอกวจนะ อุปสรรคคะปุพกะนครัสสะสมีปัง อุปนครังที่ใกล้แห่งเมืองที่ใกล้ นิปาต ปุพกะนครัสสะอันโตอันโตนครังภายในแห่งเมือง แปลว่าภายใน พหุพหิสมาสมีคำแปลว่ามีขึ้นต้นสมาสยกเว้นสหบุพบทพหุพิหิเพราะแปลว่าเป็นไปด้วยกับโอเคตุลยาทิกรณะกตังปุญญังเยนะโสกตาปุญโญปุริโสมีบุญอันทำแล้วเป็นคุณนามบทหนึ่งนามนามบทหนึ่งมีวิภัตติวจนะเสมอกัน อันตะโลปะปัญจสตานิปมานานิเยสังเตปัญจสตาภิกขูมีร้อยห้าเป็นประมาณมาจากปัญจสตะปมานาลบสับหลังลบปมานาเหลือปัญจสตาเป็นปัจจสตา ฉัตถีพินนาทิกรณะอสิหัตเถยัสสะโสอสิหัตโถโยโทมีดาบในมือนามนามสองบทมีวิภัตติต่างกัน นะบุพบทมีคำแปลว่าไม่มีมีหาไม่ได้นัตถินัตถิตัสสะปุตโตติอปุตตะโกปุริโสไม่มีบุตรนัตถิ เป็นอปุตตะโกเป็นนัตถิเป็นอะ สหบุพบทมีคำแปลว่าเป็นไปกับด้วยสหศัพท์บทสมาสมักลบหะแปลโดยอรรถพร้อมพร้อมทางพร้อมด้วยมีสหปุตเตนะโยวัตตตีติสปุตโตชโนเป็นไปกับด้วยบุตร สห เหลือสะลบหะฉัตถีอุปมาบุพบทมีบทวิเศษณะเป็นอุปมาประกอบด้วยอิวศัพท์มีคำแปลว่ามีเพียงดังแห่ง สุวรรณสะวันโนอิวะวันโนยัสสะโสสุวรรณวันโนภความีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทอง สำเนียงวิเศษณะผู้ตัวมีอันผู้ใช้กับบุคคล ภิกษุผู้ฉลาดตัวใช้กับสัตว์เดรัจฉานช้างตัวประเสริฐหัตถินาโคมีใช้ได้ทั่วไปอันใช้กับสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลสัตว์เช่นสิ่งของนามธรรม ปราสาทอันงามธรรมอันเลิศ การสังเกตเพื่อกำหนดประเภทของสมาส หนึ่ง สังเกตจากคำแปลบทสมาสและหรือคำแปลในรูปวิเคราะห์ สอง สังเกตจากศัพท์บาลีในบทสมาสและหรือศัพท์ในรูปวิเคราะห์ มัชเชโลปะ ลบศัพท์ในท่ามกลาง อันตะโลปะ ลบศัพท์ที่สุด ศัพท์หลัง ปุพเพกะเสสะ ลบ เหลือศัพท์ต้นศัพท์เดียว สมาสคุณนาม สมาสนามนาม เรียกย่อๆว่า สมาสคุณ สมาสนาม